ก็ขาดสี่
อยากเล่นไหม GTA อ่ะมันจะมีรายการแข่งอ่ะ
รายการแข่งเหรอพี่แข่งอะไร
แข่งเมืองชนเมืองอ่ะ
ไม่พูดรอพ่อมึงสั่งหรือไงมานี่ เออ
ไม่มีรถไม่มีวอล
พี่บอลไอ้ให้ช่วยกันแจกของเถอะ
ชิวกูรู้แล้ว กูขอให้รถที่มันเหลือก่อนไอ้เย็ดแม่
คิวเพื่อน
ดิวดิวบอล
อ๋อซ้อมกับ LK เหรอ
673ครับมันทำตัวเองเช้า
เนี่ยไม่ไหวคนมีตั้ง40คนทำคนเดียว
กูจะแจกของให้ช่วยกันแจกแล้ว แต่ตอนนี้รถมันไม่หายไง กูต้องแจกรถเฉพาะคนที่ยังไม่มีคิว
โทรหา มาดีแล้วนึง ดอกว่างซ้อมให้พี่เป้า เที่ยงคืน
ว่างนั่งดูคลิปลุงย้อนหลังอยู่นะ
โอเคเที่ยงคืนน้อง
ได้ครับผมได้รวมคนไว้ให้
โอเคได้เลยเที่ยงคืนนะ
เอาสตาร์ออรีนาเนาะครับ
สตาร์ออรีนาใช่
ได้ครับ
โอเคครับ
ได้ครับผม
สุดยอดจริงๆว่ะได้ซ้อมแล้วได้ซ้อมแล้ว เฮ้ยเซิร์กวันนี้ได้ซ้อมนะวันนี้ได้ซ้อมนะตามเวสก่อน
โอเคไม่ไอได้ไม้ครบแล้วนะจะฟังรายชื่อไหมไม้
ไม่กูอยากให้ไม้มายืนตรงนี้มายืนต่อแถวเลยมายืนเรียงกันเลยพวกมึงหยุดตีกันได้ปะ
ผมเรียกชื่อนะ
หยุดตีกันหน่อย
ผมเรียกชื่อยืนตรงไหนให้ยืนตรงไหนตรงนี้ไหม
เนี่ยยืนเรียงกันเลยต่อแถวเลย
ไอ้ตั้งกล้วยก้านกล้วยไอ้ยืน <laughs> ไอ้ยืนตรงนี้ก้านกล้วยไอ้วินเด็กเตอร์ยืนตรงนี้วินเด็กเตอร์ เมโยตรงนี้เมโยตรงนี้ โอลีโอเนลตรงนี้
อ้อนอยู่ปะอ้อนอยู่ปะ
ครับลุง
อ้อนมึงอยากเล่นปืนไหมใจมึงอยากเล่นปืนไหม
เอาครับลุง
ไอ้สุภัส
แล้วแต่ลุงครับ
ไอ้สุภัสมายืนตรงนี้เอ้ยเอาคนออกตรงนี้ก็นี้เริ่มงงกันเนี่ยไม้อ่ะ เนี่ยยืนนี้อ่ะ แล้วก็ไอ้วินเทจไอ้โอดี้อยู่ไหมเนี่ยวินเทจโอดี้ยืนตรงนี้ดิ น้องชาย
อยู่เฉยแป๊บนึงนี่
อ่ะเราอยู่เฉยแป๊บนึงนี่กี่คนละ1 2 3 4
อ้อนมีเบอร์เวท OC ปะ เบอร์เวท
แล้วก็ไอเวทเป็น
ลองตามไปก่อน
ตามมาดิตามมาให้หน่อยเดี๋ยว
ไอพัดเข้าไปดิ พัดเข้าไปยัง
ไม่มึงยืนต่อแถวเรียงกันเลยเนี่ยเรียงเนี่ยต่อแถวเนี่ยเป็นทหารเนี่ยมาเรียงดิมาเรียงดิ
ไอจุกอะไรไอจุกมึงจะเอาไม้ไหมไอจุกจะเอาไม้มา ครับ ไอจุกมึงจะเอาไม้ไหม
ปืนตอนนี้เลยครับปืน
ไปคุยตรงนู้นไปคุยตรงนู้นไปคุยไกลก่อนไปคุยไกลก่อนไปคุยไกล
ไอเดียว
ไม่ต้องคุยไกลเราค่อยมาเรียงคนทีเดียวไงเพราะเสียงมันจะตีกัน
ไปต่ออ่ะครบ10 คนนี่คือหน่วยกล้าตาย10 คน ครบละไม้บู
ไอคนถือไม้เนี่ยเล่นปืนไม่ได้ใช่ปะ
ใช่เล่นอะไรเล่นได้แค่ไม้กับมีด
โอเค ตัวบีซีออกครับบีซีออกเขา ไอ้นี่
ครบแล้วเนี่ย10 คน
10 คนยืนไงยืนไว้เลยห้ามดุกดิกเป็นทหารหน่อย
เวทหายหนึ่งนะเนี่ยครบละ10 คน
เวทหายหนึ่งต่อไปเป็นอะไร เหลืออะไรวะมีดกับมาเชเหรอ
มีดมีทุกคนไม่ต้องมีดไม่ต้องจับมีดมีทุกคนถือทุกคน
แล้วปืน
อยู่นั่นไงพี่
ไหนอะ
ต่อไปคือปืนถูกต้องไหม
คือใช่แค่ปืนจัดแค่ปืนคือแต่ตอนนี้ผมอยากได้คนวาง EMP ประจำ
มึงก็คุยไม่เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวเราจัดก่อนเราจัดแผนก่อน
โอเค
เอาปืนก่อนปืนแม่งยากเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ตีจัดว่าใครเล่นปืน มึงอยากไม่ไอเซิร์กมึงอยากเอาไอ้เหี้ยอ้อนมาเป็นปืนไหมหรือว่ามึงอยากให้มันเป็นเล่นในไม้ มึงอยากได้แบบไหน
ถ้าแบบเนี้ย ไอออนผมมองว่าประสิทธิภาพมันเล่น teamfight ดีกว่าถ้าเป็นปืนจริงๆผมชอบชิโร่มากกว่า แบบชิโร่มันเล่นดีมากๆ
งั้นก็ต้องเอาไอ้เหี้ยออนจับลงไปไม้ถ้าอย่างนั้นอ่ะมึงก็ต้องเอาคนออกมาคนนึงแล้วไอออนเข้ามา
โอเคไอจุกออก <laughs> ไอเดียวเล่นมีดได้ไหมน้องเล่นได้ดิผลงานดีอยู่แล้ว ไอเดียวเล่นมีดไอออนลงไปไม้
ต่อไปเป็นปืนละพวกกูจัดกัน15 คน ไอตี มีกูมีมึงไอบ๊อบชิโร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้ปืนหมดเลยใช่ป่ะแป๊บนึง
ก็ลั่นทุ่ง
เฮ้ยไอบ๊อบอยู่ไหนอะไอบ๊อบอยู่ไหนอะไอบ๊อบอยู่ไหน
หมวกแดงอยู่นู่นครับ ตรงนู้นครับ
ไหนวะ
หมวกแดงกางเกงขาสั้นครับ
อ๋อไอบ๊อบอยู่นี่โอเคตอนนี้กี่คนแล้วเต๋เดี๋ยว5
ในมี10 คน
ขาด5กระบอก
มีไอออน
ไอออนไม่เอาไอออนไปลงไปเล่นไม้ ออนลงไปเล่นไม้
แต่ออนเล่นดีมากเลยนะลุงตอนซ้อมอ่ะ
ใช่หรอมึงอยากได้มันเล่นปืนเหรอ
เพราะว่า ตอนเล่นซ้อมมาเมื่อกี่วันก่อนนะตอนที่ผมเล่นแกแบบยิงในวงไฟดีมากเลยนะ แต่แค่ไม่มีใครช่วยเล่นกับแกแค่นั้นเอง
แต่เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนเนี้ย คือ
มันอยากเล่นอะไรอ่ะ
มันน่าจะอยากเล่นไม้มึงเชื่อกูเลย ไอออน
ถ้าเล่นในบ้าน
ไอออน มึงอยากเล่นอะไรมึงพูดมันเลยปืนไม้ใจอยากเล่นอะไร เอาแค่ใจไม่แค่อยากไม่เอาอยากไม่เอาอยากเอามึง
อยาก
เอามึงอยาก
ไม่ลุงแต่ผมว่านะแมตช์แรกไอออนต้องเล่นปืนเพราะว่ามันเล่นในบ้านมันมีเคสมันมีกดจีได้ต้องเข้าใจแล้วถ้ามันรอดอ่ะมันก็จะไปช่วยเพื่อนได้
กูอยากฟังไงว่ามึงอยากเล่นอะไรกูอยากฟังในใจมันก่อนว่ามันอยากเล่นอะไร
ใจอยากเล่นไม้ครับลุง
อาจจะอยากเล่นไม้เซิร์ก เล่นปืนมันอาจจะฝืนมันเบื่อแล้วกูว่าให้มันเล่นไปเถอะ
อ่ะโอเค ไปงั้นมึงก็ไปเล่นไม้
ไม่เต็มใจ
อ่ะไปดิมึงก็ไป
แต่พี่เซิร์ฟไม่เต็มใจ
ไม่เต็มใจเต็มใจไม่หมายถึงว่ามันแมตช์แรกมันเล่นในบ้านไงมันมีจีตามเพื่อนกูกลัวว่าคนอื่นเอาปืนไปแล้วมันยิงโง่ไปต่อแถว
เฮ้ยต้องบอกไว้ก่อนนะว่าปืนอ่ะเราไม่ได้ซ้อมแค่ไว้ยิงนะเว้ยมึงอย่าลืมนะพวกมึงก็คือตัวช่วยเพื่อนคนหนึ่งเลยนะ แน่ใจกันแล้วใช่ไหมว่าจะจับ ตัวช่วยเพื่อนด้วยนะอย่าลืมนะเราพวกเราคือตัวช่วยเพื่อนนะ15กระบอกเนี่ย10กระบอกเนี่ยตอนเนี้ย แล้วก็ปืนเราต้องพูดกันบ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวเราไปซ้อมวันนี้มีซ้อมวันนี้มีซ้อมบอกฮกซุนด้วยบอกเลสด้วยวันนี้เรามีซ้อมกับเที่ยงคืนกับเสียไม่ได้ เราต้องคุยกันเรื่องแผนเลยว่าเราจะเล่นแผนแบบไหนปืนพวกเราจะเกาะกันอย่างละ5-5เพราะว่าปืนจะมี10กระบอก
บอกไปแล้วลุงบอกไปแล้วอันนี้ก็คือจะแบ่งเป็นทางฝั่งเลสไปเลยแล้วก็ฮกซุนไปเลย
เมื่อวานเนี่ย
เราจะไม่ผสม
เมื่อวานเนี่ยลองดูไฟไอเนี่ยของถ้าเราได้ดูแข่งบ่อยๆของดูของเสียไม่ได้ใช่ปะมันจะมีปืนคนหนึ่งที่รอบี้ปืนตรงข้ามตลอดเวลาเลยแบบขับรถไล่ชนขับรถไล่ยิงปืน2กระบอกไล่ประกบยิงพอมันไปไกลแล้วค่อยถอยออกมาแล้วให้อีกคนนึงรอไล่ยิงอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นประมาณนี้เลยเว้ย ต่อไปเนี่ยพวกเราก็ต้องศึกษาวิธีการเล่นของเขาไว้ด้วยนะ ปืนเราอะ ตอนเนี้ยไอเซิร์ฟประเด็นเลยกูขาด5กระบอก
ขอยื่นเรื่องหนึ่งนะของปืนอ่ะผมอยากแบบเป็น feel เนี้ยคือเวลาคนลง fight หลักอ่ะมันจะไม่รู้เลยเว้ยว่า vision เป็นยังไงอ่ะปืนเนี่ยจะเป็นคนรู้มากเลยว่าสมมติว่าเพื่อนอยู่ตรงเนี้ย7 คนศัตรูมีแค่3มันต้องแบบให้ปืนอ่ะบอกว่าเฮ้ยเข้าไปเติมตรงกลางหน่อยตรงนี้เยอะแล้วอะไรเงี้ยผมอยากให้เป็นแบบภาพนั้นอ่ะแบบไล่เลยแบบเฮ้ยมึงไปดิมึงอยู่นี่เยอะเกินมั่วแล้วเนี่ยไปอะไรแบบเนี้ยผมอยากได้ energy เนี่ยมันจะทำให้แบบ team fight เราแข็งขึ้นเยอะมากๆอ่ะ
ไม่ลุงตอนนี้มีลุงเพิ่มเข้ามาใช่ปะ
แล้วก็ชิโร่
ลุงเพิ่มเข้ามาชิโร่มันขาด4
ขาด4ตอนนี้ขาด4เซิร์ฟ
ขาด4อ่ะก็ผมขอถือกระบอกหนึ่งได้ไหมเพราะว่าไปเล่นในบ้านอ่ะ
ช่วยเพื่อน
ไปช่วยเพื่อนใช่มันต้องเอา
แต่เวลาสมมติถ้าเราฆ่ามันเยอะแล้วอ่ะเราสุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นปืนเพื่อจะยิงมันอันนี้พูดถึงในการซ้อมไม่เฉยนะ
อ๋อเออใช่ก็จริง ไม่ลุงมีในใจเวลาเลือกปืนผมไม่รู้ดิต้องให้ลุงคัดดิ
ไม่รู้อ่ะกูก็ไม่ค่อยมีในใจอ่ะไอ้ตีน่าจะมีอ่ะไอ้ตีน่าจะมีอ่ะ กูไม่รู้ว่าใครแม่นหรือไม่แม่นอ่ะ แต่มึงเอาเข้ามาก็เป็น13ไอ้เป็ดมันว่างเปล่า มันช่วยเพื่อนนะมันไม่ได้เล่นนานแล้วนะเว้ยว่ามันจะสู้มันสู้พวกนี้ไม่ทันนะมันน้องมันเก่งก็จริงเว้ยแต่ว่าอย่าลืมคนที่เล่นบ่อยๆ
โดนล้วงง่ายนะถ้าคนไม่เล่นบ่อย
แต่เป็ดมันพูดดีนะแต่กูมองว่ามันช่วยในการคอปืนได้หลายกระบอกอยู่ในการถ้าเอาน้องมันเข้ามา ว่ามันช่วยเราได้เยอะอะเพราะน้องมันพูดตลอดอะ ว่ามันเล่นแบบไหนว่าถ้ามันเรียนรู้กับเราสักอาทิตย์หนึ่งมันอาจจะไปได้ไกลอะ
เก่งใช่เก่งต้องมาเล่นทุกวันอะเล่นได้
รู้แต่มันนานแล้วไงบ๊อบเข้าใจกูก็อยู่ในยุคมันอะ แต่มันมาซ้อมได้หรือเปล่าล่ะเต๋มึงลองคุยกับน้องมันดิ
ลุงอะคุยสิ
กูอีกแล้วเหรอแล้วมึงจะเลือกมาแล้วให้กูคุยเนี่ยนะ
อ้าวลุงติดต่อง่ายอะ ลุงชวน
เฟซมันชื่ออะไรนะ
P
พีเฉยใช่ปะ
P E E อ่ะ
พีระดล
เราเจอละ
ดังนั้นถ้าเอาเป็ดดักแมนมาก็ต้องถอด หนึ่งคนเดี๋ยวถอดให้
แป๊บนึงอย่าพึ่งตอนนี้จัดมาก่อนจัดปืนให้ก่อน เป็ด
นี่ไง
ก็ขาดสี่
อยากเล่นไหม GTA อ่ะมันจะมีรายการแข่งอ่ะ
รายการแข่งเหรอพี่แข่งอะไร
แข่งเมืองชนเมืองอ่ะ
เมืองชนเมือง ไม่ ก็แข่งเหมือนที่ผมเคยแข่งเหรอ
ไม่ใช่12 12อันนี้เป็น40
20 vs 20เหรอ
40 40
อุ้ยใช่เหรอ
เออมึงอยากแข่งหรือเปล่าว่างป่ะพวกกูจะซ้อมมีเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะเริ่มซ้อมอาทิตย์นี้วันอาทิตย์หน้าว่าไอ้วันที่5เรามีแข่งเลย ก็คือกฎกติกาง่ายๆสมมุติใช่ว่าแฟมิเลียเป็นเมืองนึงใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเจอกับ อีกเมืองนึง แต่ทีเนี้ยเราต้อนรับเขามาบ้านเราก่อนมาเล่นที่ประเทศเรา แล้วอาทิตย์ต่อไปเราอาจจะไปเล่นเราไปเล่นบ้านเขารูปแบบเมืองกฎของเมืองเขาก็ไม่เหมือนกับเมืองเรา
ฝั่งเลส
ยกตัวอย่างในแฟมใช่ปะมันฆ่ากันปุ๊บแล้วมันก็จะตายตรงนั้นแล้วก็ชุบตรงนั้นแต่ถ้าไปเมือง StarTown อย่างเงี้ยยกตัวอย่างก็คือเขาสามารถเล่นแบบกักศพเอาศพไปทิ้งอะไรได้อ่ะ มึงอะอยากเล่นหรือเปล่าถ้าอยากเล่นก็ต้องเข้ามา
วันนี้หรือ
วันนี้มีซ้อมเลย เที่ยงคืน
วันนี้เลยเหรอเที่ยงคืน
วันนี้เที่ยงคืน ถ้าจะเข้ามามึงก็ต้องเข้ามาตอนนี้เพื่อมาจัดระบบกฎระเบียบ
ซึ่งผมก็ไม่ต้องไปฟาร์มอะไรเหรอ
ไม่ต้องฟาร์มเกมนี้ไม่ต้องฟาร์มไม่ฟาร์มไม่ฟาร์มไม่ฟาร์มแค่ซ้อมอย่างเดียวตอนนี้
โอเค
เอาใจมึงอะ เอาใจมึงอะ
ได้
ไม่ต้องเอาเฮียนั้นมานะกาก
โอเค
มันอยากลองไหมล่ะถามมันอยากลองไหมล่ะ
เดี๋ยวถามให้
<laughs> มาไอเป็ดเดี๋ยวไอเป็ดจะให้คำตอบแต่ตอนนี้เอาขาดอีกคนวะ มีขาดอีก3ป่ะเต๋หรือขาด2เต๋
ขาด3ขาด
นี่เดี๋ยวเอาคนมาช่วยลุงคนนึงเดี๋ยวเอาจานพิงเข้ามาใส่เขาไปเลยเป็นปืนอ่ะ อีกหนึ่งอ่ะเขาเล่นดีอยู่นะ
มันเล่นดีเฮียมันเก่งแต่มันอินดี้เฮียเนี่ยเอาจริงเหรอ คือเรียกตามตัวมันไม่ค่อยเจอเลยนะไอพิงอ่ะ
แต่ในไฟเขาเล่นดีจัดเลยนะ
เออเอาปืนบกไฟก็ได้นะเอาไอพิงว่าเป็นปืนบกไฟก็ได้นะเอาไปดิมันอยู่ไหน
เขาเอาตัวรอดโคตรเก่งอ่ะ
เออมันเอาตัวรอดเก่งมันเอาตัวรอดเก่งมันเก่งมันเก่งมันเก่ง อ่ะก็ขาด2อาหารหมดไอ้เหี้ย ไอ้เป๊ป ไปหาหมอมาดิมึงวิ่งออกไปไปเอาหมอมาดิเลย
ได้ครับได้
ตอนนี้ขาดเท่าไหร่วะเต๋
ขาด2ไงลุง
ขาด2บีพีคไปแล้วใช่ปะ
อันนี้ครูพิงมาแต่ไอ้เป็ดยังไม่ยืนยันก็ขาด2
อ่ะไอ้เป็ดไม่ยืนยันขาด2อีกคนนึง รวมไอ้เซิร์กยัง
ก็ยังไม่รวมว่าแป๊บนึงนะ ลุงมีลุงเป็น11
อ่ะตรงนี้เป็นตรงนี้เป็น
ไอ้เป็ดยังไม่ให้คำตอบ
มีชิโร่ด้วยชิโร่อีกหนึ่ง
เป็น
ชิโร่พิงค์ เซิร์ก
นั่นแหละชิโร่พิงค์อ่ะเป็น11ชิโร่ไม่ใช่ชิโร่พิงค์เป็น12เอาไอ้เซิร์กอีกเป็น13เหลือไอ้เป็ด
ใช่เป็ดให้คำตอบก็เป็น14
ขาด2
ตอนนี้ขาด1ชอบใครปะใน JK อ่ะ JK น้อยจัดเลยนะปืนอ่ะ
JK คนที่เล่นปืนอีก
ใครเล่นปืนเก่งบ้างวะเซิร์ก JK อ่ะ
มีไอ้แก๊ป
แต่แกไม่ได้ลงไม่ใช่หรอ
ใช่ไม่ได้ลง
ใครวะเล่นเก่งๆอ่ะช่วยเพื่อนเก่งๆอ่ะ
ไม่มีแล้ว ปกติโดนอุ้มกันหมด
ตัวเก่งไปถือไม้ไงมันเลยไม่มีมันเลย ถั่วไม่ได้
ไอ้ปื๊ดไงไอ้ปื๊ดเก่งนะ ไอ้ปื๊ดอ่ะ ไอ้ปื๊ดเล่นดีอยู่นะ แบรี่อย่างเงี้ยแบรี่ปื๊ดอย่างเงี้ยเล่นปืนเข้าท่านะน้องมันอ่ะ มึงได้เอาแบรี่มาใส่รายชื่อปะ
ไอ้แบร์ไม่มี
อุ้ยแบร์เล่นดีนะ
ใส่ได้แก้ได้อยู่
ไอ้แบร์เล่นดีนะ มาตลอดด้วยแบรี่
ผมจะทำรายชื่อใหม่อยู่เนี่ยมันพังและรายชื่อเก่า
เอาไงให้เลือกไอ้ตีแบร์ไก่ปื๊ดสองคน
ไอ้แบร์จะได้อุ้มเข้ามาด้วยไอ้แบร์
ไอ้แบร์ช่วยเพื่อน
ได้
ไอ้ปื๊ดก็อุ้มได้อุ้มเก่ง
ใช่ไอ้ปื๊ดรอบด้าน แต่แบร์ก็เก่งไปทางด้านอุ้มซะส่วนใหญ่
งั้นไอ้ปื๊ดมาก็ได้ได้ปื๊ดก่อน เฮ้ยปื๊ดอยู่ไหนอะไอ้ปื๊ดอะ ไอ้เปิดไอ้เปิด ไอ้เปิด
เนี่ยครับอยู่
ไปรวมกันดิไปรวมกันไปรวมกันไปรวมกันไอ้ปืนมาหากู ไปรวมดิพวกไม้ไปยืนต่อแถวเหมือนเดิมไปเรียกพวกไม้มายืนต่อแถวกันเหมือนเดิมดิ
RP เขียนชื่อให้พี่อีกรอบหนึ่งได้ป่ะพี่จะแก้ชื่อใหม่รอบเนี้ยมัน
ไอ้ปืนมึงมาเล่นปืนนะ
อยู่ตาอยู่ป่ะพี่อยู่ป่ะ ส่งให้พี่หน่อยหน่อยในดิสเอาคนที่มี
ปืนในที่นี้เล่นปากฉลามได้ใช่ไหมลุง
ใช่ปืนเล่นปากฉลามได้อย่างเดียว
วินจะส่งเลยให้กูส่ง
ไม่มีคนอื่นแล้วเหรอครับลุงปืน
ทำไมมึงไม่อยากเล่นหรอ
อะไรนะ
เดี๋ยวยิงไม่โดนครับลุง
เอาดี
มี
มันต้องถือตลอดไหมครับ
ๆไม่ต้อง มึงก็รู้เหมือนในแฟมอะมึงได้ใช้ไหมล่ะใช้ก็ตอนช่วยเพื่อนไง
อันได้ครับลุง
งั้นมาเฮ้ยพวกเราไปต่อแถวนี้หยุดตีกันดิเฮ้ยเฮียพวกมึงหยุดตีกันดิสัตว์เฮ้ยมึงหยุดตีกันดิกูบอกให้มึงไปยืนต่อแถว
โอ้ดิมึงฟังลุงไม่รู้เรื่อง
ยืนเลี้ยงดิเฮีย
เอาไปเดี๋ยวเราไป
เหนื่อยนะมึงไอสัตว์เดี๋ยวกูให้พวกมึงมาจัดดูไหมจัดคนไหนสัตว์ว่ามันเหนื่อยปะ
อกซุนเลเปอร์มาครับมายืนตรงปืนนี่มา
มายืนตรงปืนมายืนตรงปืน